ครับ
จะได้รองแชมป์หรือไม่ได้รองแชมป์เนี่ย
อืม
มึงต้องไปคิดดิว่าเฮ้ยได้รองแชมป์แล้วมึงต้องไปแลกกับแพ้ลิเวอร์พูลไม่ชนะลิเวอร์พูลหรือไม่ได้แชมป์ยูโรปาลีก
อืม
ไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ครับ
ใช่ไหมรองแชมป์ก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจอะไรมากมาย
อืม
ถูก
ก่อนหน้านี้แมนยูเคยได้รองแชมป์ตอนยุคมูรินโญ่
ครับ
นี่ไงพูดถึงเลย
กูไม่เห็นกูไม่เคยรู้สึกภูมิใจเหี้ยอะไรเลย
คือมันก็ไม่ได้
เออ
ใช่ไหม
แชมป์ไงใช่ไหม
ใช่มัน
เออคือ
เออ
คือไม่ได้แชมป์อยู่ดี
คืออย่าไปภูมิใจกับรองแชมป์
เออ เออ
นะแต่ตอนนี้คืนนี้แมนยูตามทฤษฎี
ครับ
อืม
ตามหลักคณิตศาสตร์
อืม
ยังมีลุ้นแชมป์
<laughs> ตามหลักคณิตศาสตร์
ยังมีสิทธิ์ได้แชมป์
อันนี้ออกตัวก่อนแล้วนะพูดแล้วนะ
อ่า
อ่า
ว่าตามทฤษฎี
คือนี่ผมเห็นรีซอร์แล้วผมนึกถึงใครรู้ไหม
ใครครับพี่
ใครฮะ
ใครครับ เอดิสันคาวานี่
เป็นยังไง
คืออะไรฮะ
ก็ยังก็ยังนี่อายุสามสิบสี่ใช่ไหมซอเนี่ยสามห้าสามหกก็ยังโอเคอยู่
แต่คาวานี่นี่
เขารักษาสภาพร่างกาย
เขานี่เขายิงเขาอะไรตลอดนะ
นี่คือ box striker ของ
ครับ
อ่
จริงผมจะบอก
อ่
า
ให้
า
ขอแค่คุณผ่านบอลมาให้ผมเดี๋ยวผมวิ่งเข้าใส่เองเหมือนคาวานี่เลย
อ่า เล่นบอล อ่า
ผมศูนย์หน้าเล่นมาตั้งแต่เด็กจนโต
แล้วคาวานี่นี่เขาขี้คุยแบบนี้ไหมพี่ขี้คุยเหมือนไอ้ซอป่ะคาวานี่เนี่ย
อ่า อะไรนะ
มันอาจจะคุยแต่พี่ไม่รู้ไง
อ้าวเอาเอาสเปอร์พี่ติ่งบ้าง
เออ
หนักไหมเอาถามจริง
โอ้โหอย่าใช้คำว่าหนักไหมใช้คำว่าเหี้ยไหมดีกว่า ตอนพี่นั่งอยู่ในร้านร้านอาหาร ดื่มดื่มอยู่ไอสัตว์เอ้ยหรือว่าปีนี้ทีมกูจะเป็นแชมป์วะเนี่ย
เออมามืด
นี
มึง่เล่นยังกับแชมป์เลย
นำ
เออ
เออ
จ่าฝูงนำจ่าฝูง
จ่าฝูง
รู้ว่าตอนตอนนั้นอะไรเกมอะไร
ครับ
แม่งนำเวสต์แฮมสามศูนย์
เออ
โอ้โห
แมงฟอร์มแชมป์
เอาละทีนี้กูกูแอคละกูแอคละ
เล่นอย่างนี้ เออ
เออ
ไอสัตว์สามสาม
แล้วหลังจากนั้นล่วงเลย
แดกไม่เปิดเหล้าต่อแล้วแดกอะไรไม่ลงเลยนะไอ้เหี้ยพฤศจิกาใช่
อืม อืม
ครับ
เป็นจ่าฝูง
ครับ
ไอสัตว์พอพฤษภาคม
อืม
มึงแชมเปี้ยนลีกมึงไม่ได้ไปเลย
อืม
อ่า
เข้าชิงลีกครับมึงก็เสือกเล่นเหี้ยที่สุดนัดหนึ่งในฤดูกาล
อืม เออ
เอฟเอครับมึงยิงได้สี่ลูกมึงยัง
อ่า
อ่า
ตกรอบเลยไปเจอเขายิงห้าลูก
อ่า
ถูกป่ะ
อ่า
เออ
ยูโรปาลีกมึงนำทีมอ่อนกว่า สองศูนย์
อ่า
ครับ
มึงกลับมาแพ้สามสอง
ลง
ห้าสาม
นี่มันมันอะไรเนี่ย
แฮร์รี่เคนอะ ยังไงอยู่ไป
คือตอนนี้นะพี่ว่าห้าสิบห้าสิบ
อืม
กุญแจสำคัญคือเลือกผู้จัดการทีมมาก่อนแล้วงานของผู้จัดการทีมงานแรกก็คือก็ต้องไปคุยกับไอ้เคน
อ่า
ครับ
เฮ้ยเคนมึงเชื่อกูนะมึงกูขอมึงอีกปีนึงเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ่า
อ่าแล้วกูมีหญิงกูจัดหญิงให้มึงที่อะไรเงี้ยอยู่
เออเออ
เฮ้ย
ไป
ไม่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 หมายถึงอันนี้เปิดเปรียบเปรยเป็นการเปรียบเปรย
อ่า
มันมีมีป่ะวะดิวดิวแบบนี้มีไหมพี่จองไม่มีเหรอจัดจัดหญิงให้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีหรอกเปรียบเปรยให้ฟังเปรียบเปรย เขาคุยกันมึงไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> ไอ้
มีแต่เมืองไทยนะมีเวลาเวลาผู้ตัดสินมาจากเกาหลีอะไรเงี้ยพี่เหมียนก็จะพาไปอาบอบนวด
นี่เหรอ เอามี
ไม่เอ่ยชื่อเขาซะหน่อยครับ
เออลืมโทษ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 
เอ้า
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android